คุยกันวันเสาร์ช่วง Digital Life โดย MarketingOops
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งแล้วนะคะ กับรายการคุยกันวันเสาร์และช่วงนี้นะคะ เป็นช่วงของ Digital Life โดย MarketingOops กับตุ๊กณธิดารัตนาวุฒิค่ะ วันนี้นะคะจะพาไปรู้จักเว็บไซต์อีกเว็บไซต์หนึ่งค่ะ ที่อยู่มายาวนานแล้วนะคะ 7-10 ปีได้ทีเดียว แล้วก็มีคนสนใจที่จะเข้าไปใช้บริการตรงนี้เยอะมากพอสมควรเลยนะคะ ก็คือเว็บไซต์ bkkmenu.com ค่ะ เป็นเว็บไซต์ที่ให้บริการทางด้านรายการของร้านอาหารในกรุงเทพแล้วก็ปริมณฑลนะคะ ซึ่งตอนนี้เนี่ยเรียกว่าคนกำลังให้ความสนใจมากขึ้นมากขึ้นทุกๆวันนะคะ และแน่นอนค่ะ ตุ๊กจะไม่สามารถที่จะเล่าเรื่องตรงนี้ได้เองได้ ก็คือเราจะมีคุณดนัยยาเขมสมิทนะคะ เป็น Project Director ของ IC Web ค่ะ จะมาช่วยเล่าให้เราฟังนะคะว่า bkkmenu.com เนี่ยมีอะไรบ้าง คุณเดียนะคะ สวัสดีค่ะคุณเดียค่ะ bkkmenu.com เนี่ยมีอะไรบ้าง
ค่ะ
พอจะเล่าตั้งแต่ต้นก่อนได้ไหมคะว่ามันมีมายังไงแล้วก็ทำยังไงถึงได้กลายเป็นเว็บที่มีร้านอาหารในนั้นเยอะขนาดนี้
bkkmenu เนี่ยเป็นโปรเจกต์ของบริษัทที่เดียทำอยู่ก็คือบริษัท IC Web ซึ่งตอนที่เราเปิดบริษัท IC Web ขึ้นมาเนี่ยประมาณปี 2000 ก็คือประมาณ 10 ปีที่แล้ว
อืม
เราก็คิดว่าเราน่าจะทำเว็บอะไรขึ้นมาเป็นของบริษัทสักอันนึงนอกเหนือจากที่ทำให้ลูกค้าค่ะ
ค่ะ
ก็เลยคิดว่าไหนๆเราชอบไปทานข้าวนอกบ้าน แล้วมีเพื่อนชอบมาให้เราแนะนำร้านอาหารว่ามีอะไรใหม่ๆบ้างเงี้ยค่ะเราก็เลยคิดว่างั้นเราลองทำเป็นเว็บไซต์ขึ้นมาเผื่อว่าจะเปิดให้คนอื่นๆที่ไม่ใช่เพื่อนๆเราเนี่ยเข้ามาดู
อืม ค่ะ
พวกข้อมูลร้านอาหารได้ด้วย ก็เลยทำเป็นเว็บไซต์ bkkmenu.com ขึ้นมา
bkkmenu เนี่ยในนั้นเนี่ยมีอะไรบ้างคะ
section ที่ได้รับความนิยมที่สุดก็คือ We Recommend พูดง่ายๆก็คือเป็น Restaurant Review เป็น Full Review เลยก็คือเราจะออกไปหาร้านอาหารที่เปิดใหม่
ค่ะ
หรือว่าที่คนอาจจะยังไม่รู้จักแต่ว่าน่าสนใจ
ค่ะ
แล้วก็ไปติดต่อร้านอาหารเพื่อที่จะขอเข้าไปถ่ายก็จะไปถ่าย
อื ม
เมนูแนะนำต่างๆของเขาค่ะ แล้วก็บรรยากาศร้านว่าเป็นยังไงบ้าง
ค่ะ
แล้วเราก็จะให้เรตติ้งของแต่ละร้าน
ค่ะ
ว่าแต่ละร้านเนี่ยมีความอร่อยเป็นยังไง การบริการเป็นยังไง บรรยากาศเป็นยังไง แล้วก็มาเขียนเป็นรีวิว
อืม
แล้วก็มีรูปมาอัปเดตบนเว็บไซต์
ค่ะ
แล้วก็จะมี section อื่นๆที่เกี่ยวกับ อาจจะไม่ได้เป็นแนะนำร้านอาหารอย่างเดียวค่ะ ก็คือจะแนะนำสำหรับคนที่ชอบทำกับข้าวทานเองที่บ้าน ก็จะมีส่วนของ
อ๋อ
recipe ด้วย
ค่ะ
ก็จะเป็นสูตรอาหาร
ค่ะ
ค่ะ แล้วก็จะมีพวกสกู๊ปต่างๆ เป็นไลฟ์สไตล์อื่นบ้าง เช่น อาจจะแนะนำที่ chic hip hip ใหม่ๆ เป็นโรงแรม boutique hotel
อ่า
หรือว่าช่วงหน้าร้อนนี้ไปเที่ยวที่ไหนบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ส่วนสำคัญอีกอันนึงก็คือเรื่องของ privilege card ของ bkkmenu ตอนแรกที่เราทำมาเนี่ยเรายังไม่ได้มีเป็นลักษณะการจับต้องได้
อ่า
คือจะเป็นเว็บคอนเทนต์ซะมากกว่า
ค่ะ
เพราะฉะนั้นตอนหลังเลยคิดว่าน่าจะทำอะไรที่จับต้องได้ขึ้นมา แล้วเราก็มี connection กับร้านอาหารอยู่ในระดับหนึ่งค่ะ ก็เลยคิดว่าทำเป็นบัตร bkkmenu.com privilege card ซึ่ง
อืม
ลูกค้าผู้ถือบัตรเนี่ยสามารถนำบัตรไปรับส่วนลดหรือสิทธิพิเศษ ตามร้านอาหารที่ร่วมโครงการได้ ซึ่งข้อมูลของ
อืม
directory ร้านอาหารเนี่ยก็จะอยู่บนเว็บไซต์ด้วยค่ะ
แล้วร้านอาหารที่มีอยู่เนี่ยครอบคลุมยังไงในประเทศบ้างคะ
ครอบคลุมที่กรุงเทพก่อนค่ะ
ค่ะ
เนื่องจากก็จะเป็นแหล่งที่มีร้านอาหารเยอะอยู่แล้วตามย่านต่างๆนะคะ แล้วก็ปริมณฑลบ้าง หรือว่าถ้าทีมงานเองได้มีโอกาสไปเที่ยวต่างจังหวัดหรือต่างประเทศ ก็จะเก็บสกู๊ปมาขึ้นใน section scoop ว่าที่นั่นเขาทานอะไรอร่อยกันบ้างค่ะ
อัปเดตบ่อยไหมคะใน bkkmenu
ส่วนของร้านอาหารเนี่ยคือเราอัปเดตทุกอาทิตย์ค่ะ ร้านอาหารแนะนำในส่วน We Recommend นะคะถ้าช่วงไหนมีเป็นโอกาสพิเศษ
อืม
เช่นวาเลนไทน์หรือปีใหม่ หรือวันพ่อวันแม่อะไรเงี้ยค่ะ เราก็จะหาร้านอาหารที่เข้ากับคอนเซ็ปต์
อ
ของโอกาสนั้นๆล่วงหน้าเพื่อที่คนที่เตรียม
ืม ค่ะ
plan จะพาคนพิเศษไปทานข้าวนอกบ้านเนี่ยค่ะ ก็สามารถเข้ามาค้นหาข้อมูลบนเว็บได้
ไม่ทราบในเว็บไซต์ตอนนี้มีคนเข้าชมเยอะไหมคะต่อวัน
ตอนนี้ก็อยู่ที่ประมาณ 2,000 ถึง 3,000 คนต่อวันค่ะ เดือนหนึ่งก็จะมี
ค่ะ
visitor ประมาณ 50,000 กว่าคน
บัตรของ bkkmenu เนี่ยต้องทำยังไงถึงจะได้อะคะ
ค่ะ ก็ตัวบัตร Privilege Card ก็คือจะมีจำหน่ายที่บนเว็บไซต์คือในราคา 199 บาท ซึ่งมองแล้วก็คือคุ้มมาก ๆ เพราะว่าไปใช้ 2-3 ครั้งก็คือได้ค่าบัตรแล้วอะไรเงี้ยนะคะ เพราะว่าร้านอาหารที่ร่วมโครงการนี้คือร้านที่เราคัดมาแล้วว่าน่าจะเป็นร้านที่ลูกค้าเราอยากจะไปใช้
อืม ค่ะ
ประมาณตอนนี้ก็คือมีประมาณ100กว่าร้านทั่วกรุงเทพนะคะ ถ้าต้องการสมัครหรือซื้อเนี่ยก็คือสามารถซื้อผ่านเว็บ bkkmenu.com ได้เลย
ค่ะ
ค่ะ หรือว่าจะไปซื้อตามร้านอาหารที่ร่วมโครงการที่เขามีจำหน่ายบัตรอยู่ก็ได้
อืมตอนนี้มีสมาชิกของบัตรเยอะหรือยังคะ
ค่ะ ตอนนี้ผู้ถือบัตรน่าจะมีประมาณสัก 4,000 คน
โอ้โหเยอะนะคะเนี่ย
ค่ะ ค่ะ เพราะว่าเราก็จะมีทำ co-brand กับทางแบรนด์อื่นที่เขาอยากจะให้ลูกค้าของตัวบริษัทเขาเนี่ยสามารถใช้ส่วนลดสิทธิพิเศษตรงนี้ด้วยค่ะ
ค่ะ ทีนี้เนี่ยช่องทางอื่นๆที่นอกจากเว็บไซต์เนี่ยมีอีกไหมคะของที่จะเข้าไปอ่านคอนเทนต์น่าสนใจของทาง BKK อะค่ะ
ตอนแรกก็จะมีแต่เว็บอย่างเดียวใช่ไหมคะ ทีนี้เนื่องจากปัจจุบันเนี่ยมันเริ่มมีเรื่องของ Facebook
อืมใช
Twitter หรืออะไรอื่นๆเข้ามา
่
เป็นไลฟ์สไตล์ของคนสมัยนี้มากขึ้น เราก็เลยมองว่าช่องทางตรงนี้น่าจะเป็นอะไรที่เหมาะ เพราะว่าคือคอนเทนต์ของตัว bkkmenu เองเนี่ยมันมีการอัปเดตตลอดด้วยเพราะนั้นบางทีลูกค้าถ้าไม่ได้เข้าเว็บเขาก็จะไม่ทราบว่ามีร้านใหม่มาแล้ว
อ่าใช่ ค่ะ
เราก็เลยคิดว่าเราควรจะทำในเรื่องของ Facebook Page เป็นแฟนเพจขึ้นมา
ชื่อเพจว่าอะไรคะ
ก็ facebook.com/bkkmenu เลยค่ะ
อ๋อ
ส่วน Twitter ก็คือเหมือนกันเป็น twitter.com/bkkmenu
ค่ะตอนนี้มีแฟน
ค่ะ
follow อยู่ใน Twitter เยอะไหมคะ
ใน Twitter มีอยู่ประมาณน่าจะสัก 500 กว่าคนค่ะแต่ที่
ก็อาจจะยังเปิดมาไม่นานใช่ไหมเพราะที่ Twitter กำลังแบบว่าค่อยๆเริ่ม
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ แต่ถ้าเป็น Facebook ก็จะมีเยอะหน่อย คือตอนนี้เกือบจะ 5,000 คนแล้ว
เยอะที่สุดในไทยหรือยังเนี่ย
จริงๆก็มีน่าจะมีแบรนด์อื่นที่เขา mass กว่าเรา แต่คืออันนี้เรามองว่าเราเป็น community เล็กๆ ของคนที่ชอบทานที่เข้ามาคุยบางทีลูกค้าก็น่ารักมากเลยค่ะ คนนี้เข้ามาถามว่ามีร้านอะไรแนะนำบ้าง คนอื่นก็จะช่วยเข้ามาตอบอะไรเงี้ยค่ะ ถ้าทีมยังไม่ได้เข้ามาเช็คหรืออะไรเงี้ยค่ะ แต่พอเราเข้ามาดูว่ามีใครมาถามเราก็ จะไปช่วยหาข้อมูลตรงนั้นมาช่วยตอบสมาชิก
แล้วอัปเดตเองเลยหรือเปล่าคะใน Facebook
ใช่ค่ะก็จะเป็นทีมของทางคนที่ทำ bkkmenu คือพอเว็บไซต์อัปเดตปุ๊บก็จะอัปเดตขึ้น Facebook ด้วย เพื่อที่คนเขาจะเข้ามาดูใน Facebook แล้วก็กดลิงก์กลับเข้ามาอ่านต่อบนเว็บไซต์ได้
คนทางบ้านเกิดสนใจ
ค่ะ
อยากจะหาร้านอาหารในนั้นเนี่ย
ค่ะ
ก็ง่ายๆเลยเข้าไปในนั้น
ค่ะ
สามารถที่จะ search หาข้อมูลที่ต้องการ
ได้ค่ะ
ตามเขต
ได้เลยค่ะ
หรือว่าอำเภอที่เขาอยู่
ค่ะเราจะมีส่วนของ Directory ของร้านอาหารทั้งหมดซึ่งอันนี้ตอนนี้มีอยู่ประมาณ 3,000 กว่าร้านทั่วกรุงเทพนะคะอันนี้คือแยกออกมาจากส่วน We Recommend
จากประสบการณ์ที่ไปรีวิวร้านอาหารมาเป็นร้อยๆแห่งเนี่ย
ค่ะ
ที่ไหนแบบเด็ดมากๆคะตอนนี้
ถ้าตอนนี้ที่กำลังมาแรงก็น่าจะเป็นร้านเสือนอนกิน
อ๋อสวยค่ะบรรยากาศดีมากเลย
ค่ะอยู่ที่ซอย ค่ะ ใช่ค่ะคือถ้ามองว่าอากาศใกล้ใกล้เย็นเราก็จะมีที่นี่ค่ะ
ค่ะ
เพราะว่ามันจะมีสนามให้นั่งข้างนอกได้แล้วก็จะมีร้านมินิบาร์รอยัล อันนี้ก็เป็น
อืม
chic chic place หน่อยสำหรับคนที่อาจจะถ้าเคยเรียนต่างประเทศหรืออะไรมาก็จะเป็นอาหารแนวอย่างนั้นนะคะ
ค่ะ ค่ะวันนี้ยังไงต้องขอขอบคุณคุณดนัยยาเข็มสมิธมากๆนะคะคุณเดียขอบคุณมากค่ะ
ยินดีค่ะ
แล้วก็ถ้าเกิดว่าใครอยากจะติดตามเพิ่มเติมนะคะก็เดี๋ยวเรากลับไปดูกันอีกทีนะคะที่ marketingoops.com ค่ะสำหรับวันนี้คงจะต้องหมดเวลาแล้วแล้วยังไงพบกันอีกครั้งนะคะในวันเสาร์หน้าขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ